สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเที่ยวเขื่อนป่าสัก บ้านมะนาวหวานครับ ดูน้ำในเขื่อนป่าสักวันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฟ้ากำลังเป็นสีทองยามเย็นครับ สวยๆนะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนบอกนะครับ วันนี้ว่าน้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม ลองประมาณดูนะครับ สวยมากเลยนี่ มีคำตอบนะครับ คุณแม่วันนี้น้ำในเขื่อนป่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบห้า
เออ หกสิบห้า
หกสิบห้า
ลืมลืม
<laughs> ลืมลืม <laughs> โอเคครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้น้ำในเขื่อนป่าสัก พาคุณแม่มาเที่ยวพักผ่อนในยามเย็น พร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเกาะอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาตรงทางลงตรงนั้นนะครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเกาะ
เรือมาลังเหล็ก
<laughs> พอเดี๋ยวเสื้อมานั่งเล่น โอเค มากินลมชมวิวนะครับ อีกครั้งสิกี่เปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้น้ำในเขื่อนป่าสัก
มาถามอะไร
<laughs> เริ่มจอยแบบนี้ <laughs> หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม บรรยากาศสวยมากนะครับในยามเย็นดูสิครับ โอ้ สวยจริงๆ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวยมาก ฟ้าสีทองยามเย็นนะครับผม